สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k.Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่นมายากลไพ่ให้เพื่อนๆได้ดูกันเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมไว้เล่นกับเพื่อนก็ได้หรือไว้เล่นกับครอบครัวก็ได้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนนะครับมายากลนั้นมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมได้เวลามาเล่นมายากลไพ่กันแล้วนะครับท่านผู้ชมผมจะทำการแบ่งไพ่นะครับไปเรื่อยๆนะครับบอกให้หยุดตรงไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยนะครับขอแค่อย่าหมดสำรับก็พอนะครับท่านผู้ชม โอเคใบนี้หรือใบนี้ครับ โอเคงั้นแยกไว้ก่อนนะครับวางไว้ตรงนี้ก่อน ตัดไพ่ให้ผมด้วยครับผมจำนวนนึงตัดเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่เลยครับโอเคครับ ผมจะสับไพ่นะครับผมครั้งหนึ่งเพื่อให้ไพ่มันคละกันก่อนนะครับป้องกันการหาว่าเซตไพ่นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปช่วยผมหน่อยนะครับผมจะ แบ่งไพ่นะครับมาจำนวนนึง แล้วก็ให้คุณนะครับแบ่งไพ่มาจำนวนนึงเหมือนกันนะครับวางไว้เท่าไหร่ก็ได้นะครับตรงนี้ แล้วแต่คุณเลยครับ เพื่อให้ไพ่มันคละกันมากยิ่งขึ้น โอเคเอาทั้งกองไว้เลยฮะ โอเค นี่คือไพ่ใบที่คุณเลือกลองเปิดให้กล้องดูครับว่าเลือกเป็นเลขอะไร โอเค วางไว้เลยครับ ผมจะทับไว้แบบนี้นะฮะ จัดไพ่นิดนึง เมื่อกี้กองเนี้ยเป็นกองที่คุณบอกให้หยุดนะครับ แบ่งไพ่ให้หน่อยครับ2กอง มันเป็นกองที่คุณบอกว่าให้หยุดเองนะตอนนี้ผมไม่ได้บังคับให้คุณหยุดนะคุณเป็นคนเลือกเองนะครับเป็นคนบอกหยุดเอง แจกให้หมดเลยครับ โอเค รบกวนแบมือด้วยครับ ถือกองนี้ไว้นะครับ ส่วน2กองนี้เป็นกองที่คุณสุ่มหยุดเองนะครับ ผมจะหาไพ่คุณด้วยการดีดนิ้วทีนึงเปิดดูใบบนของแต่ละกอง2กับ8บวกกันได้เท่าไหร่ครับ ได้10โอเค นับไป10ใบครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10เดี๋ยวนะครับ ไพ่ที่คุณเลือกเป็นเลขอะไรฮะ เปิดดูเลยครับ โอเคครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k.Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นมายากลอะไรก็อย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ